ทำบุญตักบาตรนะครับจากนั้น
ตักบาตรร่วมกันวันแม่จ้า
ก็จะมีพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายเป็นพระราชกุศล
เอา
ในเวลา
ขอให้คุณแม่ทุกคนมีแต่ความสุขความสุขนะคะ
6:30 น. นะครับผู้ร่วมงานประธานพิธีเดินทาง
ขอให้คุณแม่ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ
มาถึงบริเวณพิธีวัดสงฆ์สะอาดใต้
วันนี้ทุกคนก็หน้าตา
จากนั้นก็ร่วมกันทำบุญตักบาตร
สดชื่นแจ่มใสนะคะ คือท่านกำนัน
ในเวลา 7 นาฬิกา
ขอให้คุณแม่มีแต่ความสุข
ประธานในพิธี ก็จะจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยจากนั้นพิธีกรก็จะเชิญเจ้าหน้าที่
ตอนนี้พี่น้องก็กำลังทยอยมาใส่บาตร
พิธีกรสงฆ์นะครับได้อาราธนาศีลพระสงฆ์ให้ศีล
โอ้ทีเดียว
เจ้าหน้าที่
เขาออกจากตีบแล้ว
พิธีกรสงฆ์ก็จะอาราธนาพระปริตร คณะสงฆ์ก็จะเจริญพระพุทธมนต์ หลังจากนั้น ท่านประธานในพิธีพร้อมด้วยคณะตัวแทนและผู้มีเกียรติ ก็จะได้ ถวายเครื่องไทยธรรม หลังจาก ถวายเครื่องไทยธรรมแล้วก็ปัจจัย เสร็จนะครับ ประธานสงฆ์ก็จะ กล่าวสมโภคนียกถาแล้วก็อนุโมทนา
ขอให้คุณแม่มีแต่ความสุขเด้อ
พวกเรา
สุขภาพร่างกายแข็งแรง
แล้วก็ประธานสงฆ์ก็จะ แล้วคณะสงฆ์อนุโมทนาถวายอดิเรกประธาน แล้วก็พวกเราทุกท่านก็ร่วมกรวดน้ำ
ทำบุญกัน
หลังจากพิธีสงฆ์เสร็จนะครับในวันนี้ทุกท่านนะครับผู้มา
พ่อก็มาตัก
ร่วมในกิจกรรม เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับพวกเราทุกท่านทุกคนก็จะได้ร่วม
กำนัน
พิธีนะครับ
คุณพ่อก็มาทำบุญ
ในการ
คุณพ่อคุณแม่ก็มาทำบุญนะคะ
ถวาย พานพุ่ม นะครับในวันนี้ซึ่ง หน่วยงานนะครับที่จะร่วมถวายพานพุ่มเพราะถ้ามาถึงแล้วก็เรียนเชิญท่านได้ลงทะเบียนนะครับแต่ละหน่วยงานไม่ว่าจะเป็น
จ้า
หัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานรัฐวิสาหกิจท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน ภาคเอกชน ภาคประชาชนนะครับ ที่จะวางพานพุ่มแล้วก็ พี่น้องชาวสวนสัตว์ ของเราทุกท่านทุกคนนะครับก็จะได้ร่วมในกิจกรรมนะครับ เจ้าหน้าที่ของเรานะครับจากอบต.สมศักดิ์มาถึงแล้วก็ได้มาให้มาจัดเตรียมสถานที่ด้านในด้วยนะครับ
ใช่ หลานสาวก็มาใส่บาตรกับคุณแม่
เพื่อความพร้อมเพรียง
เอ้ย สาวผู้ มาทับทิมมาเล่นนำทับทิมเด้อ เดือนตุลา เดี๋ยวทับทิมสิมาวันที่ 7
สำหรับขั้นตอนนะครับในการ
ตุลา
วางพานพุ่ม
เป็นน้ำอยู่เนาะ
เอาอยู่ไส
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลนะครับ ในเวลา 8 นาฬิกา 30 นาทีนะครับ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสงสะอาดนะครับ ท่านประธานในพิธีก็จะได้
ตอนนี้พี่น้องเขาก็ทยอยมาตักบาตรเนาะจ้ะเนาะ มาวัดเรื่อยๆ คือมารวมกันทั้งตำบลเนาะ ที่วัดใต้สมสะอาด คุณพ่อคุณแม่เขากำลังใส่บาตร เตรียมพาข้าวพาน้ำ
นะครับ ในเวลา 8 นาฬิกา 30 นาทีนะครับ ผู้รับบริจาคนะครับ เจ้าหน้าที่รับบริจาคนะครับ ประจำที่โต๊ะรอรับบริจาคด้วยนะครับ ขออนุญาตนำเรียนกำหนดการในการวางพานพุ่มใหม่นะครับ ในเวลา 8 นาฬิกา 30 นาทีนะครับ ผู้ร่วมพิธีนะครับ หน่วยงานต่างๆ นะครับ ที่ได้ลงทะเบียนไว้นะครับ ก็จะได้วางพานพุ่มทีละหน่วยงานนะครับ โดยพิธีกรก็จะเรียนเชิญไม่ว่าจะเป็นทางท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน หรือว่า อสม. หน่วยงานภาครัฐเอกชนต่างๆ นะครับ จนในลำดับสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นท่านประธานนะครับ ก็คือท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสงสะอาดนะครับ
โอ้ ของคุณแม่
ท่านก็จะเข้าประจำจุดนะครับ เดินเข้าประจำจุด จากนั้นท่านประธานก็จะถวาย
คุณแม่
ความเคารพหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ
ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญนะคะ เนื่องในวันแม่แห่งชาติจ้า